สวัสดีครับ มาพบกับโกอุ๊ นางเพ็ญ มาดูครับนี่ เมนูอะไรครับ นางเพ็ญเอามาให้ดูครับนี่ ราดหน้าครับ ราดหน้าเส้นหมี่ แล้วก็เส้นใหญ่ สองเส้น นี่เส้นใหญ่ไหนเดียว นี่เส้นใหญ่ครับ กับเยื่อเน้นๆ ครับ มา ราดน้ำส้มเลยครับ น้ำจิ้ม ราดไป ฟู ดูนี่ก่อนครับนี่ อร่อยครับ นี่ หมูยอลูกชิ้น มาครับ อร่อยครับ เส้นเล็กเหนียวนุ่มครับ ใครทำนะเพ็ญนี่ ทำเองวะปื้อ
เพ็ญทำเองกับพี่สาวค่ะ สองคน
ดูครับ
กุ้งตัวโตๆ
ถังห้างหมดเลยครับ ก็คำเติบๆ ดีครับนี่ ทานน้ำส้มดูแล้วครับ หมูยอ ดูครับ หมูยอ ลูกชิ้น เส้นนะครับ อร่อยครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย